ชวนหัวเคฟ EP 2 มาแล้วทุกคน ไม่คิดว่ามันจะมีแต่มันก็มีค่ะ วันนี้เมนูที่เราจะทำก็คือพุดดิ้งค่ะ อย่างแรกนะคะ ส่วนผสมก็คือนมจืด 200 ml
วิปปิ้ง
ครีม 50 ml แล้วก็น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ
และ
อาวุธหลักของเราในมื้อนี้นั่นก็คือ ผงเยลลี่แคราจีแนนตราเจลลาค่ะใช้ปริมาณ
ใช้
1-2 ช้อนชานะคะ และวิธีการทำก็ง่ายมากๆนะคะทุกคน ใส่นม ใส่วิปปิ้งครีม ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงเยลลี่ตราเจลลาลงไปเลย หลังจากนั้นก็เปิดไฟนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆรอให้เขาเดือดสักพักค่ะ มันก็ให้ feel เหมือนน้ำกะทิอยู่นะแก หลังจากน้องเขาเดือดนะคะ ก็นำมาเทใส่ภาชนะที่จะเอาเข้าตู้เย็นเลย ซึ่งเราไม่แนะนำให้ใช้แก้วใส่แบบนี้นะคะ เพราะว่าน้องจะแตกได้ อ้าวทำหกด้วย แต่ไหนๆก็เทไปแล้วก็ช่างมันค่ะ เช็ด ฉันบอกแล้วว่าฉันน่ะเป็นสายเก็บงานนะคะ เก็บเรียบมันไม่ได้เกิดขึ้น
เทใส่ภาชนะเสร็จแล้วนะคะ ก็นำเขาเข้าตู้เย็นแล้วก็รอจนเขาเซ็ตตัวเลยค่ะ
มีบ๊ายบายล้ำลาด้วย
หลังจากที่เขาเซ็ตตัวเนี่ยทุกคนเนื้อมันจะแบบนิ่มมากแล้วก็เด้งดึงน่าทานมาก
ฉันพยายามตกแต่งให้มันเป็นรูปหัวใจแต่ว่ามัน ดูสิ <laughs> ก็ได้เท่านี้ค่ะ แต่ต้องยอมให้กับรสชาติจริงๆทุกคนมันอร่อยมาก อร่อยแบบ ฉันไม่เคยกินพุดดิ้งที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อน ใครอยากได้ผงเยลลี่อร่อยๆมาทำตามก็ซื้อได้ตามช่องทาง